คุณทำไป สามพัน ชั่วโมง สี่พัน ชั่วโมง
ไปอีกอัน
คนอื่นบอกว่าอันเนี้ยง่ายกว่าคุณเปลี่ยนนะคุณเริ่มใหม่นะครับ
ไป ทีนี้มันย้อนกลับไปเรื่องที่พี่บอกว่าเออมันจะมาถึงตรงนี้ไม่ได้ถ้ามันไม่มีสิ่งแรกก็คือมีมีเป้าใหม่ก่อนถ้าเราไม่มีเป้าเราจะไปเสียเวลากับสิ่งที่มันไม่ใช่
ใช่
เยอะจนเกินไป
คนนั้นชวนคนนี้บอกเฮ้ยอันเนี้ยง่ายกว่านะคุณก็ไปคือทุกอย่างเนี่ยมันมีดีและก็ดีกว่าเชื่อไหมว่ามันเหมือนผู้หญิงสวยอะมันก็จะมีสวยกว่าอยู่ดีสิ่งที่คุณทำอยู่นะที่เราบอกว่าดีในวันแรกอะเดี๋ยวมันจะมีคนมาบอกว่ามันจะมีสิ่งที่ดีกว่าและง่ายกว่าและได้เงินเยอะกว่าถึงบอกไงถ้าวันเนี้ยคุณไม่ชัดเจนอะคุณก็จะไปซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีอะแล้วคำถามคือแล้วคุณจะสำเร็จได้ยังไงเพราะคุณต้องอยู่กับมันเป็นหมื่นหมื่นชั่วโมงนะ
คือทำไปได้นิดนึงแล้วถ้าเปลี่ยนอันใหม่ก็สามารถเริ่ม
คุณก็เริ่มใหม่
เริ่มใหม่
คุณทำไป สามพัน ชั่วโมง สี่พัน ชั่วโมง
ไปอีกอัน
คนอื่นบอกว่าอันเนี้ยง่ายกว่าคุณเปลี่ยนนะคุณเริ่มใหม่นะครับคุณจะทำธุรกิจคุณจะสร้างแบรนด์เนี่ยกว่าคนจะเชื่อในแบรนด์คุณเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่อะใช้เวลาเป็นสิบปีนะกว่าคุณจะประสบความสำเร็จจากการลงทุนเนี่ยไม่ใช่ว่ามาถึงปั๊บคุณได้กำไรนะคุณเจ๊งก่อนนะคุณโดนก่อนนะกว่าคุณจะได้กำไรแล้วได้กำไรปีแรกเนี่ยผมไม่กล้าพูดนะว่าผมสำเร็จจากการลงทุนผมเด็กน้อยมากเพราะมันวัดกันเป็นสิบปีอยู่ที่เรามีวินัยในการถือได้นานแค่ไหนที่เขาบอกว่าทนรวยให้ได้อะได้นานหรือเปล่า